อรชุน จงลุกขึ้นรบเถิด หากเจ้าชนะ เจ้าจะได้ความยิ่งใหญ่ หากเจ้าสิ้นชีวิต เจ้าจะได้ขึ้นสวรรค์
ลักษณะแห่งตลาการตามพระธรรมศาสตร์ในกฎหมาย ตราสามดวง ที่กำหนดให้ผู้พิพากษาตลาการต้องทำหน้าที่โดยปราศจากอคติทั้งสี่ หมายความว่าอย่างไร หากไม่กระทำตามจะเกิดผลร้ายต่อคู่ความ ประชาชนและบ้านเมืองเช่นไร จงอธิบายโดยละเอียด ในปัจจุบันนักศึกษามีความเห็นว่าได้มีการกำหนดหลักการดังกล่าวนี้ ไว้ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเพียงพอแล้วหรือไม่ และในอนาคตควรต้องกำหนดไว้ในกฎหมายระดับใดและอย่างไร เพื่อให้เจ้าพนักงานผู้มีตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม ต้องทำหน้าที่โดยปราศจากอคติทั้งปวงอย่างแท้จริง คำตอบ การประพฤติธรรมสี่ประการ อันเป็นราชธรรมที่พระราชาทรงพึงประพฤติตามพระธรรมศาสตร์ ได้แก่ หนึ่ง ลงโทษผู้สมควรถูกลงโทษ และให้รางวัลผู้ที่ประกอบคุณความดี สอง ทำนุบำรุงผู้มีความรู้และมีศีลสัตย์ สาม รวบรวมให้ได้มาซึ่งพระราชทรัพย์โดยยุติธรรม สี่ ปกครองพระราชอาณาจักรให้ประชาชนมีความเกษมสุขโดยยุติธรรม การ การประพฤติธรรมสี่ประการมีความสำคัญดังนี้ ประการแรกเป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอภาค โดยลงโทษผู้กระทำความผิดที่สมควรถูกลงโทษ ในขณะที่ผู้ประกอบคุณงามความดีต่อสังคมและบ้านเมือง ย่อมได้รับรางวัล ไม่ว่ารูปแบบใด เช่น ได้รับการเชิดชูเกียรติ ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง การประพฤติดังนี้ย่อมทำให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนเคารพกฎหมาย สังคมย่อมเกิดความสงบเรียบร้อย ประการที่สอง ครูบาอาจารย์และผู้ทรงศีลที่ได้รับการทำนุบำรุงอย่างเหมาะสม ย่อมเกิดกำลังกายกำลังใจ ในการสั่งสอนวิชาความรู้และศีลธรรมอันดีให้แก่ผู้อื่นได้ โดยไม่ย่อท้อ สังคมใดที่กอบด้วยประชาชนที่มีวิชาความรู้และศีลธรรมอันดี ย่อมเป็นสังคมที่เข้มแข็งและเจริญก้าวหน้า ประการที่สาม การเก็บภาษีต่างๆอย่างเป็นธรรม ย่อมทำให้ประชาชนครองชีพอย่างเป็นสุขในทางเศรษฐกิจ ทั้งเป็นการสนับสนุนระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างมั่นคงและยั่งยืน ประการที่สี่ ประชาชนทุกคนย่อมคาดหวังที่จะได้รับการปกครองที่เป็นธรรม และได้รับการอำนวยความยุติธรรมอย่างแท้จริง จากรัฐเมื่อมีกรณีเกิดข้อพิพาท ผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมืองในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการปกครองในระบอบใด จึงยังจำเป็นต้องประพฤติธรรมสี่ประการดังกล่าวตลอดไปด้วยเหตุผลข้างต้น ข้อเสนอแนะในการกำหนดหลักการในอนาคต เพื่อทำให้เจ้าพนักงานผู้มีตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม ต้องทำหน้าที่โดยปราศจากอคติทั้งปวงอย่างแท้จริงในอนาคต หนึ่ง ระดับกฎหมายที่ควรกำหนด หลักการพื้นฐานว่าด้วยอิสรภาพ และการปราศจากอคติทั้งปวง ควรคงไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดต่อไป เพื่อให้เป็นหลักประกันสูงสุดแก่ประชาชน รายละเอียดของข้อห้ามและข้อปฏิบัติ เช่น เหตุแห่งการคัดค้านผู้พิพากษา ควรถูกกำหนดไว้ในพระธรรมนูญศาลยุติธรรม หรือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความ วิแพ่ง หรือ วิอาญา ซึ่งเป็นกฎหมายระดับรองที่สามารถปรับแก้ให้ทันสมัย และครอบคลุมพฤติกรรมความลำเอียงใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้น สอง. วิธีการกำหนดเพื่อความแท้จริง ควรมีการเน้นย้ำถึงความรู้ในหลักกฎหมาย โมหาคติ โดยกำหนดให้มีการประเมินความรู้ และจริยธรรมอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการประเมินความเข้าใจในหลักเป็นสากล และไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ เช่น หลักอิสระในความสามประการ สาม. ควรมีการบังคับใช้อย่างเคร่งครัดในบทลงโทษทางวินัยสำหรับผู้พิพากษา หรือตุลาการที่ฝ่าฝืนหลักอคติสี่นี้ เนื่องจากความลำเอียงนี้เป็นภัยร้ายแรงที่ทำให้ประชาชน สิ้นความนับถือต่อกระบวนการยุติธรรม
ลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Cool Uncle นะครับ slash นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Cool Uncle นะครับนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Cool Uncle นะครับนะคะ